สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันดินโลก ชมโคกหนองนาพัฒนาชุมชน บนพื้นที่1ไร่ เชิญชมกันครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนันทวรรณจันทสาร หรือเขาเรียกกันผู้ใหญ่อิ๋วอะค่ะ อยู่หมู่ที่ 4 ตำบลหนองขนาก อำเภอท่าเรือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อบรมมาจากบ้านโคกจุฬาที่อำเภอเสนาค่ะ
ศูนย์
ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านโคกจุฬา ตำบลบ้านหลวงค่ะ โดนทีละป๊อกสองป๊อก
พื้นที่1ไร่
เมื่อวาน ไม่มีเวลาทำมัน จะเป็นอย่างเงี้ย ใบออก เนี่ย แรกๆ พอยาวๆเนี่ยเห็นไหมเพี้ย เนี่ย มันกิน
แล้วขุดมาเนี่ยได้ประโยชน์ไหมพี่
ขุดมาเสียพื้นที่ ชาวบ้านเขาบอกว่าเสียพื้นที่ ขุดมาจะได้ประโยชน์อะไร ประโยชน์หนึ่งคือ ความสุขที่เราได้ทำ เรา เหลือจากเราทำงานนอกแล้วเราตอนเย็นเราก็มาเข้าสวน อยู่ยันค่ำยันมืดนั่นก็คือหนึ่งความสุขของเรา แล้วเราได้โอกาสไม่เหมือนคนอื่นคือ มันได้บรรยากาศ แล้วก็คือ เราได้กินได้อยู่ เราไม่ต้องไปซื้อ ของกินที่ว่าเรามีเศรษฐกิจพอเพียงในครอบครัวเรา ปลูกกินเหลือ เก็บกินเหลือแจก ไม่ได้ขายเราก็ยังมีความสุข แบ่งปัน ให้กับคนอื่นให้กับชาวบ้าน บางทีใครมาเยี่ยมเราอะไรเงี้ย พริกนิดพริกหน่อยกะเพรา ตะไคร้กล้วยแบ่งกันกินประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
บ้านนี้ปลูกกล้วยเยอะแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ครับ ด้านล่างก็มีผักเป็ดแล้วก็ ริมขอบก็เป็นตะไคร้นะครับแล้วก็นี่เป็นบริเวณบ้าน ซึ่งกำลังปลูกใหม่อยู่ ตรงนี้รอบๆพื้นที่นา นะครับเราก็จะปลูก มีปลูกยางนาไว้รอบพื้นที่บ้านนะครับ ปลูกไว้แน่นเลยแหละครับกี่หน่วยงานบ้างครับเนี่ย
ก็มีหน่วยงานรัฐก็มีหนึ่งมีเกษตรช่วยเหลือ ก็ได้พันไม้ แล้วก็ปศุสัตว์ก็ได้ พันปลา แล้วของประมงอะค่ะ
ของประมง
แล้วก็พัฒนาชุมชน
ก็คือ
ก็ได้ต้นไม้
แล้วก็โครงการขุดโคก
โครงการขุดโคกหนองนาของเราได้มาจากพัฒนาชุมชน
มีมะฮอกกานีที่โตไวมากนะครับ1 ปี กว่าๆ แล้วโครงการสร้างบ้านนี่ มันเกิดได้ยังไงพี่ เพราะอะไรครับ
เยี่ยมชมแวะเวียนจะได้มีที่นั่งพักผ่อน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาลูกหรือหลานหรือพี่น้องจากกรุงเทพหรือต่างจังหวัด เราจะได้มามีที่พักผ่อนให้เขา มันมี เหมือนจะกางเต็นท์ได้และอยู่บนบ้านได้ เป็นที่พักผ่อน เพราะบรรยากาศรอบๆมันได้ไง ในบ่อก็มีปลาหย่อนอาหารลงไปก็ จากอยู่บนบ้านหย่อนลงไปก็มีอาหารให้ปลากินแล้วปลาขึ้นมีบรรยากาศรอบๆบ้าน มีกล้วยมีต้นไม้ให้ดูเหมือนมันร่มรื่นตาแล้วก็ได้บรรยากาศที่ดีกับเรา ค่ะ